ภาษาเปลี่ยนเลยเพื่อนๆจ้านี่มือมือนี่ อีภาษาเดยนี่แบลบางโอนนี่มือเนอะ อีมือนะ <laughs> ภาษาภาษานี่เองที่รักไม่รู้ได้หรือเปล่า นี่คือเห็ดอะไรอุ้ย ไหนดู ใช่ไหมเพื่อนๆ <laughs> ดู ใช่ไหมอะ ใช่จริงด้วยอุ้ยแอบอยู่ดู ดูเพื่อนๆแอบ นี่ดูนะ อู้ ยังพอมีให้เก็บอยู่นะ เนี่ย ยังพอมีเก็บให้อยู่จ้า ดู ป้าสวยเหมือนเดิม เจ๊เช็คก่อนนะเพื่อความลดความกรีดน้อยลง <laughs> เช็คแป๊บนะจ๊ะ อย่าอยู่ข้างหลังเด้อ สวยมากอะเพื่อนๆดู โอ้ยดูสวยจริงๆนางสวยมากเพื่อนๆจ๋า อุ้ย จ้า โอ้ยนี่โอ้ยเนาะสวยมากเลยอะ โอ้ยอวบ อวบอันอลังการดู ว้าย ปิดดีๆเลยค่ะนี่ นี่จ้าเพื่อนๆจ้า โอ้ย ได้บ่นอนี่เนาะ ดูก่อนจับก่อนนะจ๊ะ ไม่รู้จะได้ไหมอะลองดู อุ้ยอะไรกินน่ะ อะไรกินเธอน่ะดูเพื่อนๆดู อะไรเขากินเขาอะไหนอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะเจ๊เช็คก่อนอุ้ยเจ๊เอาต้นไปเพื่อนๆแต่ดอกเขาเอาไว้นี่แหละ เดี๋ยวเช็คก่อนนะ เช็คหน้าเช็คหลังให้ดีๆ <laughs> ลองตัดตรงนี้ออกไปนิดนึง นี่เพื่อนๆดู ว้าสวยอยู่เพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวอันนี้คว่ำไว้ก่อนเนาะนี่ <laughs> ปิดไว้อย่างนี้ มันมีอะไรใช้ก็ไม่รู้อะ นี่เดี๋ยวเจ๊จะทำความสะอาดขาไปเลยค่ะ เห็ดผึ้งขาลายเจอแล้วเพื่อนๆนี่ อุ้ยดู ดูเขาก็ไม่น่ากินนะเพื่อนแต่ว่าเจ๊ชอบกินนะ นี่ดูลูกเขาอยู่นี่ ปิดไว้ก่อน เผื่อเรามีโอกาสมาเก็บ ทัน อีกสองสามวันข้างหน้าเนาะนี่ อันเนี้ยเขา เป็นหน้าที่เขาจะต้องออกแล้วนี่ <laughs> เขาเริ่มมาแล้วเพื่อนๆจ๋า อันนั้นคืออะไรไม่รู้อ่ะ อุ้ยเก็บจ้าเก็บ ทีละนิดทีละหน่อยจ้ะ เย้พี่น้องเย้ดู ดูดูมือมืออันนู้ นี่มือประสาทหนู <laughs> โอ้ภาษาเปลี่ยนเลยเพื่อนๆจ้านี่มือมือนี่ อีประสาทเดยนี่แบลบางโอนนี่มือเนอะ อีมือนะ ภาษาภาษานี่เองที่รักไม่รู้ได้หรือเปล่า ดู มันได้หรือเปล่าที่รักดูสิ มันได้ไหมเจ๊จะนอนดูมัน เดี๋ยวเพื่อนๆจ้าโอ๊ยโอ๊ย นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอ capture หน่อยนะจ๊ะ